สวัสดีค่ะ Topsib เบียน ใครที่ชอบเลี้ยงสัตว์ คงจะรู้ว่าต้องทุ่มเทใส่ใจให้เจ้าตัวเล็กของเราอย่างมาก ไหนจะอาหารที่นอนดีๆ หรือหากไม่สบายก็ต้องพาไปหาหมอ แต่ขอบอกเลยว่านี่เป็นแค่เรื่องจิบๆ ถ้าเทียบกับบรรดาแม่ๆของสัตว์ดังต่อไปนี้ ที่มีวิธีเลี้ยงลูกแบบพิเศษ และทุ่มสุดตัว ชนิดที่มนุษย์เราเห็นเป็นต้องทึ่งว่าทำได้ไง แต่ละตัวมงจะลงกันแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ โคอาล่า เราต่างก็เรียนมาว่าโคอาล่าสามารถกินใบยูคาลิปตัสที่มีพิษได้โดยไม่เป็นอันตรายใดๆ ซึ่งความลับนั้นอยู่ที่การเลี้ยงดู และอาหารพิเศษตั้งแต่เด็ก ซึ่งนั่นก็คืออุนจิแม่โคอาล่านั่นเอง งงกันละสิว่าอาหารมีตั้งเยอะแยะ ทำไมต้องกินเจ้านี่ด้วย นั่นก็เพราะว่าลูกโคอาล่าไม่ได้เกิดมาพร้อมภูมิคุ้มกันพิษนั่นเอง โดยตอนเกิดมาใหม่ๆ เบบีตัวน้อยจะซุกตัวอยู่ในกระเป๋าหน้าท้อง และดื่มนมแม่ไปจนถึงอายุ1 ปี ซึ่งในระหว่างนี้มันก็ต้องทำหน้าที่เพิ่มภูมิคุ้มกันให้ลูก เพื่อโตแล้วจะได้ไม่กินอะไรแล้วหงายท้องไปง่ายๆ ด้วยการให้กินมูลตัวเอง หรือที่เรียกว่าเพป ในนั้นจะมีจุลินทรีย์ชนิดพิเศษที่ได้จากระบบย่อยอาหาร จึงจำเป็นต่อการย่อยในใบยูคาลิปตัส เมื่อเจ้าตัวน้อยได้รับภูมิต้านทานชนิดนี้ พอโตขึ้นก็จะกินใบไม้ได้สบายทุกวัน เพราะมีระบบล้างพิษชั้นยอดวันต่อวันยังไงล่ะ พอซัม สัตว์หน้าตาคล้ายหนู แต่ตัวเต็มวัยเกือบเท่าน้องหมา ตัวเล็กอย่างพอซัม ส่วนมากมักพบในทวีปออสเตรเลีย และทวีปอเมริกา เวลามีลูกทีนี่จำหน้ากันแทบไม่ได้ เพราะมีได้สูงสุดประมาณ 20 ตัว โดยใช้ระยะเวลาตั้งท้อง 11-13 วันเท่านั้น ซึ่งหลังจากคลอดออกมา เบบีแต่ละตัวนี้แทบมองไม่เห็น เพราะตัวเล็กมาก และเพื่อให้เด็กๆปลอดภัย จึงต้องอาศัยอยู่ในกระเป๋าหน้าท้องนานประมาณ 55-70 วัน โดยกินนมกันอยู่ในนั้น แน่นอนว่าเบียดกันยิ่งกว่าปลากระป๋องขนาดนี้ ประกอบกับเต้านมมีแค่ 13 เต้า เลยทำให้เบบีบางตัวที่กินไม่ทัน พากันขึ้นสวรรค์ไปก่อน ส่วนตัวที่อิ่มหมีพี่มันก็ออกมาหลั่นล้าโลกภายนอกได้ พอมันโตกันได้ระดับหนึ่ง เวลาไปไหนมาไหน คุณแม่ก็จะหอบลูกๆขึ้นหลังไปด้วย ตัวสองตัวก็ยังพอว่า นี่ยกกันมาทั้งตระกูลเลยทีเดียว แหมคนเป็นแม่ต้องสตรองขนาดไหนนะ ถึงจะเลี้ยงได้หมดเนี่ย แมงมุมหมาป่าหอบลูกขึ้นหลัง สิ่งมีชีวิตพิร้ายมีแปดขาอย่างแมงมุมหมาป่า ใครจะเชื่อเลยว่านางมีสัญชาตญาณความเป็นแม่สูงมาก ตั้งแต่เริ่มวางไข่เลยล่ะ โดยมันจะเอาใยห่อถุงไข่ แล้วพกไว้ด้านหลัง มีมากสุดก็ประมาณ 1,000 ฟอง เวลาเดินไปไหนมาไหนก็จะหอบถุงไข่ไปด้วยตลอด ไม่มีการเอาไปทิ้งเรี่ยราดที่ไหนอย่างเด็ดขาด และอย่าได้มีใครคิดจะแกล้งแยกถุงออกไปล่ะ ไม่งั้นแม่แมงมุมจะเกรี้ยวกราดมาก ไม่ว่าจะเอาถุงไข่ของนางไปซ่อนไว้ที่ไหน นางก็จะค้นหาจนเจอ หลังจากไข่ฟักเป็นแมงมุมตัวน้อย มันก็ยังไม่ทิ้งลูกไปไหน และเจ้าตัวเล็กเหล่านั้นเองก็จะเกาะอยู่บนหลังแม่อย่างเหนียวแน่นไปหลายสัปดาห์ แม้กระทั่งออกล่าก็กระเตงลูกไปด้วย จนกระทั่งเติบโตได้ที่ก็แยกย้ายทางใครทางมัน ดูแลลูกดีขนาดนี้ ถ้ามีส่งประกวดแม่ดีเด่น น่าจะฟาดมงได้สบายเลย จระเข้ สัตว์ร้ายในแหล่งน้ำอย่างจระเข้ใครจะคิดเลยว่าสัญชาตญาณความเป็นแม่เต็มร้อยจนแทบจะต้องยกนิ้วให้ เพราะเวลาอยู่กับลูกนางอ่อนโยนมาก ด้วยความที่พวกมันวางไข่บนบก พอไข่เริ่มฟักตัว แม่ๆก็มีหน้าที่ต้องพาลูกลงน้ำไอ้ครั้นจะใช้ขาหน้าอุ้มขึ้นมา ก็คงไม่สะดวกเท่าไร คุณแม่เลยใช้วิธีคาบลูกไว้ในปาก ได้มากถึงครั้งละ 15 ตัวด้วยกัน แม้ฟันจะแหลมคม แต่วางใจได้ว่าเด็กๆในปากไม่เจ็บตัว และถึงที่หมาย1,000,000%และก่อนหน้าที่เจ้าเข้น้อยจะลืมตาดูโลก แม่จระเข้ก็ไม่ได้ทอดทิ้ง ยังคอยมาดูแลปกป้องจากบรรดานักล่าที่คอยจ้องจะกินไข่ แน่นอนว่าถ้าคุณแม่โผล่มาเมื่อไรหัวขโมยทั้งหลายเป็นต้องเผ่นแนบ หลังจากเด็กๆออกจากไข่แล้ว แม่มันยังคอยดูแลใกล้ชิดจนกระทั่งเติบโตเป็นจระเข้ตัวใหญ่เลยล่ะ เอาเป็นว่านั่งใจดีเฉพาะกับลูกๆ แต่จะโหดกับเหยื่อหรือนักล่าเท่านั้น อย่าคิดเข้าใกล้เชียวนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน วาฬหลังค่อม อีกหนึ่งตัวอย่างแม่ดีเด่นแห่งโลกใต้ทะเล เพราะแค่การคลอดลูกก็แทบจะปรบมือให้แล้ว อย่างในกรณีของพวกมันที่ตั้งท้องที่阿拉สกา แทนที่จะเบ่งลูกที่นั่นกลับลงทุนว่ายน้ำไปไกลถึงฮาวายเป็นระยะทางเกือบๆ 5,000 กิโลเมตร เนื่องจากในแถบนั้นเป็นเขตน่านน้ำที่อบอุ่น และปลอดภัยจากนักล่า เหมาะสำหรับวาฬตัวน้อยในการเรียนรู้และเจริญเติบโต ความ Amazing ของแม่ยังไม่หมดแค่นั้น เนื่องจากเด็กๆจะต้องกินนมเพื่อโต แต่สไตล์การให้นมของแม่วาฬนั้นสื่อถึงความรักมากๆ เพราะลูกวาฬจะว่ายน้ำอยู่ด้านบน แม่อยู่ด้านล่าง เพื่อประคองให้ลูกอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง โดยวันหนึ่งพวกมันจะดื่มนมแม่มากถึงราวๆ 600 ลิตร นอกจากนี้เวลาไปไหนมาไหน แม่ๆก็จะคอยดูแลลูกด้วยกันให้เด็กๆว่ายอยู่ด้านบนขณะว่ายน้ำและใช้ตัวกำบังเสมอเมื่อมีอันตรายคืบคลานเข้ามา จนกระทั่งได้เวลาหย่านม แม่ลูกก็จะโบกมือลาจากกันทางใครทางมัน เพนกวินจักรพรรดิ หลายคนคงคิดว่าเจ้าเพนกวินที่เดินต่อแต่นั้นคงจะมีขนนุ่มนิ่มน่ารักน่ากอดเหมือนตุ๊กตาใช่ไหมคะขอบอกเลยว่าไม่จริงเสมอไป เพราะความจริงแล้วจะมีขนนุ่มเฉพาะตอนที่มันเป็นเด็กเท่านั้น พอโตขึ้นขนก็จะแข็งจับยังไงก็ไม่นิ่มมือ แล้วเราก็ไปไล่กอดมันไม่ได้ด้วย เนื่องจากมันจะซุกอยู่ใต้ท้องระหว่างขาของพ่อแม่มันตลอดเวลา ตั้งแต่อยู่ในไข่จนกระทั่งโตเต็มวัย นั่นหมายความว่าพ่อแม่ไปไหนก็ต้องหนีบลูกตรงขาไปด้วย คงเดินลำบากกันน่าดูเลย ในระหว่างที่รอลูกโต พ่อแม่ก็จะหาอาหารมาป้อนให้ด้วยการสำรอก แล้วลูกก็จะยื่นหน้าออกไปกินต่อจากในปาก จนกระทั่งเติบโตขึ้นมาอีกนิด พวกมันจะถูกสอนให้หาอาหาร รวมถึงการเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆ โดยมีพ่อแม่คอยดูแลอย่างใกล้ชิด จนกระทั่งผลัดขนจากนุ่มๆ กลายเป็นขนแข็งและกันน้ำ จึงจะออกมาใช้ชีวิตเองได้ กบลูกศรพิษ ยอมใจกับการเลี้ยงลูกของกบลูกศรพิษเลยจริงๆแม้จะมีลูกทีละหลายสิบตัวแต่คุณแม่และคุณพ่อก็สามารถนำลูกๆไปส่งตามแหล่งน้ำที่อยู่ห่างออกไปได้ไกลถึง 400 เมตรได้และไม่ได้ทำรอบเดียวแต่เป็นสิบสิบครั้งเพื่อให้ลูกๆสามารถเติบโตในที่ต่างๆได้โดยไม่ต้องแย่งอาหารกันตอนโตหากถามว่าทำไมพวกมันต้องพาลูกไปส่งไกลขนาดนั้นก็เป็นเพราะว่าพวกมันวางไข่ไว้บนบกเพื่อป้องกันนักล่าแอบย่องมากินพอลูกๆฟักตัวแล้วพ่อแม่จึงต้องนำพวกมันขึ้นหลังแล้วเอาไปฝากไว้ตามแหล่งน้ำที่ห่างไกลออกไปโดยที่พี่น้องอาจจะไม่ได้เจอหน้ากันทั้งหมดทำเอานักวิทยาศาสตร์ถึงกับงงว่าทำไมต้องมีการเคลื่อนย้ายลูกอ๊อดแต่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการกระจายความเสี่ยงเรื่องอาหารและความอยู่รอดตามธรรมชาติว่าแต่แวะมารับลูกหลายเที่ยวอย่างนี้ไม่รู้ว่ามีจ็อบเสริมรับลูกกบตัวอื่นไปส่งด้วยไหมน้า หมีขั้วโลก หมีขั้วโลกที่เราเห็นว่าน่ารักน่ากอดเวลาโมโหหิวก็เอาเรื่องไม่น้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหมีตัวผู้ที่หิวโซเพราะล่าแมวน้ำไม่ได้จนหน้ามืดตาลายแอบย่องมาจกลูกหมีที่อยู่ในโพรงหิมะแทนดังนั้นเพื่อป้องกันลูกหายหรือเป็นอันตรายแม่หมีจึงต้องคอยเฝ้าเด็กๆในสังกัดของตัวเองเอาไว้เกือบๆ3 เดือนนับตั้งแต่แรกคลอดในระหว่างนี้จะให้นมและความอบอุ่นไปพลางๆโดยไม่กินไม่ดื่มคล้ายกับจำศีลจนน้ำหนักของมันหายไปร่วม10 กิโลกรัมแต่ใช่ว่าเห็นนิ่งๆแล้วจะทำอะไรไม่ได้นะถ้าใครมาเหยียมกับลูกแม่ก็สู้ไม่ถอยนะจ๊ะหลังจากเด็กๆเริ่มออกมาผจญภัยนอกโพรงได้แล้วแม่มันจะสอนให้ว่ายน้ำเอาตัวรอดจากนักล่าและหาอาหารโดยเหยื่อสุดโปรดของเจ้าหมีขาวนั้นก็คือแมวน้ำแต่ปัจจุบันจำนวนอาหารของมันลดลงไปจึงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้หมีขาวหลายตัวหาอาหารไม่ได้จนต้องหันมาเล่นงานพวกเดียวกันนี้แหละ โลมา ธรรมดาโลมาก็เป็นสัตว์ที่รักลูกอยู่แล้วแต่ครั้งนี้เรียกได้ว่าความเป็นแม่เผื่อแผ่ข้ามสายพันธุ์กันเลยทีเดียวเพราะมันเป็นแม่บุญธรรมให้ลูกวาฬหัวแตงโมค่ะคุณเรื่องนี้ถูกพบโดยนักวิจัยกลุ่มหนึ่งเมื่อปี 2014 ที่นอกชายฝั่งเฟรนช์โพลีนีเซียโดยเป็นแม่โลมาปากขวดแหวกว่ายอยู่กับลูกโลมาและลูกวาฬสร้างความประหลาดใจกับนักวิจัยเป็นอย่างมากว่าเป็นไปได้ยังไงแต่เท่าที่เห็นคือสามแม่ลูกแก๊งนี้เขาไปไหนมาไหนด้วยกันอย่างแฮปปี้สุดๆแม้จะไม่รู้ที่มาที่ไปของวาฬน้อยว่ามาอยู่ด้วยกันตอนไหนแต่มันได้รับความรักจากแม่โลมาเต็มเปี่ยมพยายามทำตัวกลมกลืนกับฝูงและยังมีพฤติกรรมเหมือนปลาโลมาเพื่อจะได้ไม่รู้สึกแปลกแยกจากเพื่อนๆคาดว่าเมื่อน้องโตขึ้นเผลอๆคงจะคิดด้วยว่าตัวเองเป็นโลมาด้วยละมั้งเนี่ย นกเงือก สัญชาตญาณการดูแลลูกไม่ได้มีแค่ในตัวเมียเท่านั้นคุณพ่อเองก็เช่นกันอย่างเช่นนกเงือกยังไงล่ะที่ต้องบอกว่ามีการแบ่งหน้าที่พ่อแม่ในครอบครัวได้ดีเลิศโดยพ่อนกจะเป็นผู้สร้างรังเป็นโพรงตามต้นไม้เพื่อให้แม่นกเข้าไปอยู่ข้างในก่อนจะมีการผนึกรังไว้เพื่อให้ตัวเมียวางไข่และดูแลลูกจากนั้นพ่อนกจะหาอาหารมาป้อนให้แม่และลูกในรังผ่านช่องทางเล็กๆที่เจาะไว้เป็นเวลา 50-90 วัน ซึ่งในระหว่างนี้แม่นกจะไม่ไปไหนเลย เพื่อดูแลเด็กๆอย่างจริงจัง แต่บางครั้งหากรู้สึกว่าอาหารไม่เพียงพอ ก็จะออกไปช่วยหาด้วยเช่นกัน จนกระทั่งมีลูกนกตัวใดเสียงเปลี่ยนไป เป็นสัญญาณว่านกน้อยควรจะช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว แม่นกจะเจาะรูเล็กๆ ให้พวกมันได้โผล่หน้าออกมาสำรวจโลกภายนอกก่อน จากนั้นอีกไม่กี่วันก็จะทลายรังโบยบินออกมาใช้ชีวิตด้วยตัวเอง กว่าลูกจะโตนี่หากินกันหัวหกก้นขวิดเลยจริงๆ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ